ตัดมดลูกออกไม่มีประจำเดือนจะรู้ได้อย่างไรว่าเข้าสู่วัยทอง วัยทองก็คือคนที่หมดประจำเดือน วิธีสังเกตว่าคนไหนเข้าสู่วัยทองก็มักจะสังเกตจากประจำเดือน โดยประจำเดือนจะต้องขาดหายติดต่อกัน สิบสอง เดือนขึ้นไป จึงเรียกว่าเข้าสู่วัยทอง แต่สำหรับคนที่ผ่าตัดมดลูกออก แต่ว่าไม่ได้ตัดรังไข่ก็จะไม่มีประจำเดือน วิธีสังเกตว่าเข้าสู่วัยทองแล้วหรือไม่อาจจะยากขึ้น จำเป็นจะต้องดูจากวิธีอื่นๆมาประกอบการพิจารณา อาจจะดูจากอาการแล้วก็อายุเข้ามาเกี่ยวข้อง คนหมดประจำเดือนแล้วส่วนใหญ่มักจะอายุเลย ห้าสิบ ปีขึ้นไปและอาการวัยทองที่ปรากฏก็มักจะมีหลายอาการ เช่นนอนไม่หลับ ตื่นไม่สดชื่น หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน ร้อนๆ หนาวๆ นะคะ เหงื่อออกมาผิดปกติ ฝ้ากระขึ้นง่าย มีภาวะของช่องคลอดแห้ง โดยมักพบเป็นหลายๆอาการในเวลาเดียวกัน จริงๆ จะรู้ว่าเข้าสู่วัยทองหรือไม่ก็ไม่สำคัญเท่ากับเมื่อมีอาการวัยทองแล้วจะแก้ปัญหาให้ดีขึ้นและปลอดภัยได้อย่างไร การทดแทนฮอร์โมนด้วยฮอร์โมนสังเคราะห์มีงานวิจัยรับรองแล้วว่ามีโอกาสและความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งบุมดลูก ดังนั้นนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง การทดแทนฮอร์โมนด้วยพืชธรรมชาติ กลุ่มไฟโตเอสโตรเจนที่มีคุณภาพใหม่สด น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการจัดการปัญหาอาการวัยทอง สุดท้ายนะคะสำหรับใครที่มีอาการวัยทองนะคะ อยากปรึกษาสามารถถามใต้โพสต์ได้เลย ถ้าใครอยากปรึกษาแบบ Exclusive สามารถทักไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ช่องดีโตเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ